เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาทงเราหัวใจเดียวกัน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ Yamaha Riding Academy หรือตัวย่อที่เขาเรียกกันง่ายๆว่า วาย อาร์ เอ นั่นเองนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ Yamaha Riding Academy หรือว่า วาย อาร์ เอ ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดประชุม ASEAN Country YRA Meeting พร้อมกับการได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศูนย์ฝึกผู้ฝึกสอนการขับขี่ของ Yamaha แห่งแรกในโลกที่อยู่นอกประเทศญี่ปุ่น Yamaha Riding Academy Thailand หรือสถาบันฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ Yamaha ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานประชุม ASEAN Country YRA Meeting ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่งจะผ่านมาสดๆร้อนๆกันนี่เองนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดงานคือเป็นการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลการจัดการฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ในภูมิภาคอาเซียน ตลอดจนเป็นการส่งเสริมกิจกรรมขับขี่ปลอดภัย ซึ่งเรื่องนี้บริษัทไทย yamaha มอเตอร์ได้ให้ความใส่ใจมาโดยตลอด และก็มุ่งเน้นในการลดอุบัติเหตุการขับขี่รถจักรยานยนต์ รวมถึงร่วมกับการวางแผนในการเพิ่มจำนวนการทำใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์ให้กับประชาชนของแต่ละประเทศ ซึ่งเป็นการส่งเสริมนโยบายการลดอุบัติเหตุของภาครัฐบาลอีกด้วย นอกจากนี้ Yamaha Riding Academy Thailand หรือสถาบันฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ Yamaha ยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศูนย์ฝึกสำหรับฝึกอบรมผู้ฝึกสอนการขับขี่ของ Yamaha เป็นแห่งที่สองต่อจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกการขับขี่ของ Yamaha แห่งแรกในโลกที่อยู่นอกประเทศญี่ปุ่น โดยมีหลักสูตรและมาตรฐานเทียบเท่ากับศูนย์ฝึกที่ประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว สำหรับการประชุมในครั้งนี้ คุณบัวทิพย์จันดำรงกุล รองผู้จัดการใหญ่ด้านวางแผนการค้า ได้ให้เกียรติเป็นประธาน พร้อมคณะผู้บริหารของ วาย อาร์ เอ ในกลุ่มอาเซียน ซึ่งในการประชุมครั้งนี้มีประเทศที่เข้าร่วมทั้งหมด เจ็ด ประเทศด้วยกัน ซึ่งนอกจากการประชุมของคณะผู้บริหารของ วาย อาร์ เอ แต่ละประเทศแล้ว ยังได้มีการจัดฝึกอบรมการสอนการขับขี่บิ๊กไบค์และการฝึกอบรมขับขี่ในรูปแบบต่างๆ ทั้งทางเรียบและทางฝุ่น ให้กับเจ้าหน้าที่ครูฝึกของแต่ละประเทศ เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะและเป็นการยกระดับความสามารถของครูฝึก เพื่อนำไปถ่ายทอดเทคนิคต่างๆ ด้วยการสอนที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ความน่าภาคภูมิใจของสถาบันฝึกขับขี่อบรม Yamaha Riding Academy ของเมืองไทยนั้นเกิดขึ้นณสถาบันฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ Yamaha จังหวัดสมุทรปราการ ส่วนประวัติของสถาบัน Yamaha Riding Academy ในการฝึกอบรมขับขี่ปลอดภัยของรถจักรยานยนต์โดยภายใต้บริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัดนั้นได้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ บริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัดได้จัดสร้างสถาบันฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ Yamaha หรือ Yamaha Riding Academy เรียกสั้นๆว่า วาย อาร์ เอ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสถาบันอบรมเสริมสร้างความรู้ทักษะการขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัยและถูกวิธีและเพื่อเป็นสถาบันสอนขับขี่รถจักรยานยนต์ให้แก่บุคคลทั่วไปนักเรียนนักศึกษาไปจนถึงหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะลงคอร์สในการฝึกอบรมขับขี่ปลอดภัยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ใช้รถจักรยานยนต์นะคะการขับรถได้กับการขับรถเป็นนั้นความหมายแตกต่างกันนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านต้องการที่จะใช้รถจักรยานยนต์บนท้องถนนอย่างปลอดภัยจริงๆแล้วมีเทคนิคมีวิธีและได้เรียนรู้กฎจราจรของรถจักรยานยนต์โดยเฉพาะนะคะเรื่องนี้บริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัดให้ความใส่ใจและมุ่งเน้นมาโดยตลอดเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถจักรยานยนต์บนท้องถนนประเทศไทยนั่นเองส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ต้องการมาอบรมการขับขี่รถจักรยานยนต์เพื่อเน้นความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือจะเป็นการเข้ารับการอบรมในคอร์สที่จะทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์นั้นคุณผู้ชมสามารถจองหลักสูตรการอบรมขับขี่ปลอดภัยติดต่อได้ที่สถาบันฝึกอบรมขับขี่ปลอดภัย Yamaha Riding Academy หรือว่า วาย อาร์ เอ ตั้งอยู่ที่บริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัดบางนากิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด สามารถโทรสอบถามรายละเอียดและข้อมูลได้ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้นะคะแต่ตอนนี้เวลาไม่พอนะคะช่วงหน้ามีอะไรที่น่าสนใจมานำเสนอกับคุณผู้ชมนั้นอดใจรอไว้นิดเดี๋ยวเจอกันค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาของเราหัวใจเดียวกัน